สวัสดีครับ พวกเรานะครับอยู่กันที่วัดพายัพนะครับ หรือพระอารามหลวงครับ ซึ่งสถานที่นี้นะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ 308 ถนนชุมพล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะประวัติความเป็นมาของวัดพายัพนะคะ วัดพายัพนะคะเป็นวัดที่เก่าแก่ในจังหวัดนครราชสีมานะคะ โดย ตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงเมืองเก่า อยู่ทางด้านทิศพายัพนะคะของเสาหลักเมือง จึงตั้งชื่อว่าวัดพายัพนั่นเองค่ะ โดยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ได้มีการโปรดเกล้าให้ตั้งวัดพายัพนะคะ พร้อมกับสร้างเมืองนครราชสีมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวัดพายัพเรามีอะไรที่น่าสนใจ ไปกันเลยค่ะ พระอุโบสถหลังเก่าของวัดพายัพนะคะ พระอุโบสถหลังเก่าของวัดพายัพ มีลักษณะทรงเรือสำเภานะคะ เป็นศิลปะสมัยอยุธยา โดยมีการสร้างโดยก่ออิฐถือปูนนะคะ หลังคาไม้อายุมากกว่า 300 ปีนะคะ มีลูกนิมิตนะคะเป็น ใบเสมานะคะ คู่อยู่รอบพระอุโบสถนะคะ ถือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเอง แต่เนื่องมาจากพระอุโบสถหลังเก่านะคะ มีการชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะคะ ทางวัดนะคะจึงได้มีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นพระอุโบสถที่มีลักษณะทรงเรือสำเภาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนศิลปะสมัยอยุธยานะคะ แล้วก็มีการสร้างโดยใช้คอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แล้วก็ประดับด้วยหินอ่อนหินแกรนิตทั้งหลังเลยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ ผู้ซึ่งเป็นผู้สถาปนานะคะ วัดพายัพแล้วก็เมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ วัดพายัพนะคะ มีพระอุโบสถนะคะที่มีความสวยงามเป็นอย่างมากนะคะ ในจังหวัด นครราชสีมานะคะ ในภาคอีสาน แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ที่สำคัญนะคะ แล้วก็ยังเป็นแหล่งแสวงบุญที่สำคัญอีก และมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ของจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ซึ่งสร้างด้วยการก่อด้วยอิฐฉาบด้วยปูนนะครับ สร้างขึ้นเพื่อ ประกาศเกียรติคุณของพระนารายณ์นะครับ ที่พระองค์ได้สร้างวัดพายัพแล้วก็เมืองนครราชสีมาขึ้นมานะครับ โดย สิ่งนี้นะครับก็จะแสดงถึงว่า ชาวเมืองนครราชสีมานะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงทางที่จะเข้าไปในถ้ำหินงอกหินย้อยนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าถ้ำหินงอกหินย้อยนะคะ ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ถึง 2536 นะคะ ใช้ระยะเวลาในการสร้างเนี่ยทั้งหมด 3 ปีนะคะ โดยพระราชวิมลโมลีนะคะ ท่านก็ได้ออกแบบเอง เขียนแบบแปลนแล้วก็ควบคุมการสร้างนะคะ แล้วก็ท่านเนี่ยคัดสรรหินจากบ้านเขาวงอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ มาจำลองธรรมชาติให้เสมือนจริงที่มีความสวยงาม แล้วก็มีสีสันงดงามค่ะ ค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ การตกแต่งภายในถ้ำนะคะ จะเน้นความถูกต้องของการเกิดชั้นหิน ชนิดของหิน การก่อตัวและโครงสร้างทางธรณีวิทยาค่ะ แล้วก็ในถ้ำนะคะก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนครราชสีมานะคะ ที่มีอายุกว่า 300 ปีนะคะ เช่น พระพุทธรูปสมัยทวารวดี พระพุทธรูปสมัยคุปตะ พระพุทธรูปสมัย ลพบุรี พระพุทธรูปสมัยอยุธยา แล้วก็มีอีกหลายองค์เลยค่ะ ค่ะ และจุดประสงค์ของการก่อตั้งถ้ำหินงอกหินย้อยนะคะ ก็เพื่อที่จะ รักษาหินงอกหินย้อยนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ให้ลูกหลานดูได้นานๆนะคะ แล้วก็เก็บรักษาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 300 ปีค่ะ แล้วก็ เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาทำบุญหรือว่าเข้ามาปฏิบัติธรรมค่ะ
สำหรับในบริเวณด้านหลังของผมนะครับ จะเป็นหอระฆังนะครับ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2521 นะครับ จะเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทรงบุษบก มีขนาดความกว้าง 5 เมตร แล้วก็ความสูง 5 เมตรครับ บริเวณนี้จะเป็นศาลาหอฉันภัตตาหารนะครับ จะอยู่ใกล้กับหอระฆัง จะเป็นอาคารคอนกรีต 2 ชั้น ที่สำหรับฉันภัตตาหารของพระภิกษุสงฆ์และสามเณรครับ
ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นอนุสาวรีย์พระศรีวราภรณ์นะครับผมซึ่งท่านนะครับเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดพายัพแห่งนี้นะครับและก็ยังเป็นอดีตเจ้าคณะของจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยนะครับผม ซึ่งท่านนะครับก็จะเป็นผู้บุกเบิกในการพัฒนาวัดพายัพแห่งนี้นะครับผมจากที่เห็นรูปปั้นด้านหลังนะครับผมก็จะจำลองมาจากขนาดตัวจริงของพระองค์ท่านเลยนะครับผม
ค่ะ และนี่ก็คือหอพระธรรมจักรนะคะ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทรงไทยประยุกต์นะคะ เป็นรูปทรงระฆังยอดโดมนะคะ ติดวงล้อพระธรรมจักรเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ว่าวัดพายัพแห่งนี้เป็นศูนย์พระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ และที่นี่ก็จะเน้นการสอนพระธรรมด้วยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ในจังหวัดนครราชสีมานะคะ นั่นก็คือวัดพายัพนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ มีโบราณสถานที่เก่าแก่มากมายนะคะ มีความงดงามนะคะ ซึ่งก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้เข้ามาทำบุญด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ สถานที่นี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แล้ววันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย